PowerToys โปรแกรมสารพัดประโยชน์ที่คอม Windows ทุกเครื่องควรมีติดไว้โหลดติดตั้งได้ฟรี ซึ่งจะสามารถทำอะไรได้บ้าง คลิปนี้มาดูกันครับ คอมคร้าบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย จริงๆแล้วนะครับผมต้องบอกก่อนว่าตัวโปรแกรม PowerToys นี่เองเนี่ยมันมีมานานตั้งแต่ตัว Windows เก้าสิบห้า แล้วนะผมซึ่งมันสามารถทำได้หลายอย่างมากๆนะครับส่วนตัวเนี่ยไอ้นี่บอลก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะผมว่าทำไม Microsoft นะผมไม่ใส่ตัวโปรแกรม PowerToys นี้เนี่ยมาให้เป็นค่า default ของ Windows ตั้งแต่แบบลง Windows เลยนะซึ่งโปรแกรมนี้เนี่ยต้องไปหาดาวน์โหลดมาติดตั้งเองภายหลังนะครับผมโดยความสามารถหลักๆของมันนี้เนี่ย
สามารถทำได้ทั้งปรับขนาดรูปไฟล์ เปลี่ยนชื่อไฟล์ทีละหลายๆอัน หรือว่าจะดูค่าสีต่างๆของตัวภาพนั้นเนี่ย ก็สามารถทำได้แบบง่ายๆ เพียงแค่กดไม่กี่ปุ่มนะครับผม ซึ่ง
นอกจากฟีเจอร์ที่มันพูดมาแล้วเนี่ยยังมีฟีเจอร์อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะผมที่เขาอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับผมโดยวิธีการติดตั้งและก็ความสามารถของมันเนี่ยจะมีอะไรบ้างมาดูกันครับ อันดับแรกนะผมเข้าไปที่เว็บไซต์ Google นะครับพิมพ์คำว่า PowerToys นะครับผม ตามนี้นะครับ Enter ไปเลยจากนั้นนะผมเข้าไปที่ลิงก์แรกนะครับของตัว Microsoft Learn นะครับคลิกเข้าไปปึ๊บ จากนั้นนะครับผมเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมคลิกตรง Install PowerToys ตรงนี้นะ อ่าซึ่งเจ้าตัวโปรแกรม PowerToys นี้เองนี้เนี่ยจะสามารถติดตั้งได้ สอง แบบนะผมก็คือติดตั้งผ่านตัว GitHub นะครับที่โหลดเป็น .exe มาหรือว่าจะโหลดผ่านตัว Microsoft Store ก็ได้เช่นกันอ่ะในที่นี้นะครับเดี๋ยวแอดมินบอลเนี่ยทำให้ดูทั้งสองแบบเลยนะผมแบบแรกเนี่ยก็คือโหลดผ่าน GitHub นะครับผมก็เปิด New Tab ขึ้นมาปึ๊บ จากนั้นผมก็กดดาวน์โหลดด้านล่างตรงนี้นะผมที่เป็น PowerToys เวอร์ชัน ศูนย์จุดเจ็ดห้าจุดหนึ่ง เอ็กซ์ หกสิบสี่ นะครับ .exe อืม ไฟล์ของมันนะผมก็จะประมาณสัก สองร้อยสามสิบสาม เมกนะพอเราโหลดเสร็จมาแล้วผมก็ทำการคลิกติดตั้งตามปกติเลยนะ ส่วนอีกแบบนะครับผมก็คือโหลดผ่านตัว Microsoft Store นะครับพอคลิกเข้าไปแล้วปุ๊บอ่ะกด Open Store App ปึ๊บคลิกมาเลยนะครับผมแล้วก็กดค้นหา PowerToys อีกทีนึง อ่ะแล้วก็คลิกตัว Microsoft PowerToys นะครับ แล้วก็กด install แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะผมนี้ไอ้บอลขอติดตั้งผ่านตัว Microsoft Store นะมันง่ายกว่า ซึ่งการติดตั้งผ่านตัว Microsoft Store เนี่ยมันจะเหมือนกับการติดตั้งบนแอปมือถือนะครับผม อ่ะอันนี้คือ install เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ทำการเปิดโปรแกรมมันขึ้นมานะครับผมเพื่อดูฟีเจอร์ต่างๆว่ามันทำอะไรได้บ้าง โดยใช้ตัวโปรแกรม PowerToys นี้นะครับผมหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จไปแล้วเนี่ยมันก็จะรันให้อัตโนมัตินะครับแล้วก็ถ้าเราปิดเครื่องไปแล้วก็เปิดเครื่องใหม่เนี่ยมันก็จะรันให้อัตโนมัติเช่นกัน ซึ่งตัวโปรแกรมของเขานะครับจะอยู่ที่มุมล่างขวาตรงนี้นะนี่เลยนะผมตัว PowerToys หน้าตาประมาณนี้ อ่ะกดดับเบิลคลิกเพื่อเปิดมันขึ้นมาเลยครับ ในหน้าแรกนะผมจะเป็นหน้าแดชบอร์ดนะครับที่เราเปิดฟีเจอร์อะไรไปบ้างนะของ PowerToys นะครับผมบอกว่าโอ้โหฟีเจอร์ลูกเล่นเนี่ยมันเยอะจริงๆนะครับผมแล้วก็ในส่วนของแท็บ General นะผมจะเป็นการเช็คเวอร์ชันเช็คอัปเดตอะไรต่างๆนะครับประมาณนี้เปลี่ยนตรงเปลี่ยนธีมอะไรก็ว่าไปนะแล้วก็ด้านล่างตั้งแต่ตรง Always On Top มาเนี่ยก็คือจะเป็นฟีเจอร์ของเขาทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับผมมาดูที่ฟีเจอร์แรกนะครับตัว Always On Top นะครับผมก็คือจะเป็นการให้ตัวหน้าต่าง Windows หน้าต่างนี้เนี่ยอยู่หน้าบนสุดตลอดนะครับผมเดี๋ยวมันจะยกตัวอย่างให้ดูนะ เช่นนะครับไอ้บอลเปิดตัว Chrome สอง แท็บแบบนี้ไว้อยู่นะผมตัว Facebook กับตัว YouTube นะแล้วอยากให้ตัวแท็บ YouTube นี้เนี่ยอยู่บนสุดตลอดเวลานะครับผมก็กดปุ่ม Windows Control T ปืบนี่เลยนะครับตัวนี้เนี่ยมันก็จะอยู่ด้านบนตลอดเวลานั่นเองนะ ไม่ว่าเราจะเปิดหน้าต่าง Windows อะไรใหม่ขึ้นมาเนี่ยตัวแท็บนี้ก็จะอยู่บนสุดเสมอนะครับผมนี่เลยบอลเลื่อนไปด้านล่างเนี่ยมันก็ทำไม่ได้นะครับอ่ะลอง เปิดตัว Gmail หรือว่าจะเปิดดอยแซนเข้ามาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อืมเนี่ยก็จะอยู่ด้านล่างตลอดนะผมคือตัวแท็บ YouTube เนี่ยจะอยู่บนสุดเสมอนั่นเอง ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนปุ่มได้ด้วยนะครับตัว activation shortcut นี้เนี่ยจะ edit เป็นปุ่มอื่นก็ทำได้เลยนะ ถ้าแบบใครกด Windows Control T ไม่สะดวก ต่อมาฟีเจอร์ที่สองนะผมตัว Awake นะครับจะเป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับการ sleep หน้าจอนะครับผมอันนี้ก็คือถ้าเปิดไปแล้วเนี่ยมันจะมีโหมดให้เราเลือกทั้งหมด สี่ แบบด้วยกันนะครับผมอันแรกนี่ก็คือเลือกตามตัว power plan นะผมที่เรา setting ไว้นะเนี่ยในตรงแบตเตอรี่ตรงนี้ option นะครับผมส่วนอันที่สองนะผม keep awake indefinitely เนี่ยจะเป็นการเปิดตลอดเวลาเลยไม่มีการ sleep นะครับแล้วก็อันที่สามนะผม for a time interval เนี่ยจะเป็นการเลือกตั้งค่านะครับจะให้มัน awake กี่ชั่วโมงกี่นาทีนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะผม until expiration เนี่ยก็คือตั้งค่าจะให้มันดับตอนเวลาเท่าไหร่วันที่เท่าไหร่นะคือแบบเลือกได้ค่อนข้างละเอียดมากเลยทีเดียว ต่อมาอันที่สามนะผม Color Picker นะครับ อันนี้คือแอดมินบอลเนี่ยชอบมากเลยนะผมคือมันสามารถดูได้เลยว่าภาพที่กำลังแสดงผลตรงนี้ที่เราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยสีของมันคือสีอะไรนะครับ โดยการกด Windows Shift C นะครับผมอ่ะลองกดให้ดูปุ่ม Windows Shift C นี่เลยนะผมอันนี้คือเป็นสีเทาเนี่ยเป็นรหัสสีแบบไหนนะครับ สีฟ้า สีชมพูอะไรอย่างนี้เนี่ยดูได้หมดเลยนะครับผมเนี่ยตัวปุ่มลายสีเขียว Telegram สีน้ำเงินอะไรต่างๆเนี่ยคือดูได้หมดเลยจริงๆ ซึ่งเราสามารถเลือกค่า default color format ได้ด้วยนะผมว่าจะเอา format ไหนนะครับ อาร์ จี บี หรือว่าจะเป็น ซี วาย เอ็ม เค เนี่ยก็ตั้งค่าได้หมดเลยนะผมว่าจะเป็นโค้ดสีแบบไหนนะมันละเอียดมากๆ ฟีเจอร์ที่ สี่ Crop and Lock นะครับผมจะเป็นการแคปภาพตรงที่เราล็อกไว้เนี่ยให้มันแสดงผลตลอดเวลานะผมเดี๋ยวมันยกตัวอย่างให้ดูนะ กดปุ่ม Windows Control Shift T นะครับ ปึ๊บนี่เลย แล้วก็เลือกแคปภาพตรงที่เราต้องการนะครับผมสมมติไอ้บอลจะแคปภาพตรงนี้นะอ่ะ ไอตัวหน้าตัวนี้เนี่ยเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวที่เราแคปไว้เนี่ยมันก็จะแสดงผลตลอดเวลาอยู่บน on top ตลอดเลยนะผมแม้ว่าเราจะเปิดตัวแท็บใหม่อะไรเพิ่มเติมมาเนี่ยมันก็จะอยู่หน้าแรกตลอดเลยตามนี้นะครับเนี่ยนะหรือว่าถ้าเราอยากจะ Crop and Lock เพิ่มนะครับผมก็กดปุ่ม Windows Control Shift R นะนี่เลย ปึ๊บแล้วก็ลาก Crop อีกทีอ่ะสมมติเอาแค่นี้พอ ปั๊บเนี่ยก็จะได้มา สอง อันแล้วนะผมแต่ต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะมีบั๊กบั๊กเบิกเบิกอยู่หน่อยนะเนี่ยซึ่งถ้าเราไม่ใช้แล้วผมก็กดปิดไปเลยนะเนี่ยตามนี้ง่ายๆ ฟีเจอร์ที่ ห้า นะครับผมตัว FancyZones นะครับจะเป็นการแบ่งหน้าจอ Windows ที่เราเปิดใช้งานอยู่เนี่ยให้แบ่งเป็นตามคอลัมน์หรือว่าแบ่งตามที่เราต้องการนะครับอารมณ์คล้ายๆกับการแบ่งย่อหน้าต่างแบบนี้นะผมแต่ตัว FancyZones เนี่ยมันจะแบ่งได้หลากหลายมากกว่า โดยการกดปุ่ม Windows Shift แล้วก็ตัวลูกน้ำนะครับผมอ่ะตรงตัวปุ่มเปลี่ยนภาษานั่นแหละ ซึ่งพอกดไปแล้วผมก็จะขึ้นหน้าต่างตัว Editor มานะครับเราสามารถตั้งค่าได้นะว่าจะเอาเป็นแบบคอลัมน์หรือว่าเป็นแบบ row หรือเป็นแบบ grid ได้หมดเลยนะครับผมเนี่ย edit เพิ่มเติมได้จะเอาแบบความยาวเท่าไหร่แบ่งเป็นกี่โซนอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวมายกตัวอย่างแบบคอลัมน์แล้วกันแบบนี้นะผมสมมติเอาแบบนี้นะตัวคอลัมน์แบ่งเป็น สาม แถวนะครับผม ขอย่อลงไปก่อนนี่เลยนะผมนี่คือไอ้บอลเนี่ยเปิดเว็บไว้ สาม แท็บนะครับของตัว Google Chrome นะอืม สมมุติจะเอาตัวหน้าต่างนี้นะผมไปไว้ทางซ้ายนะผมก็ทำการกดปุ่ม Shift ค้างไว้ลากหน้าต่างตัวนี้ไปวางไว้ทางซ้ายได้เลยนะครับผมอ่ะ อันนี้ลากไปฝั่งขวา แล้วก็อันนี้ลากไปตรงกลางนี่เลยนะผมก็สามารถใช้งานได้ สาม คอลัมน์แบ่งแบบนี้ง่ายๆนะผมสมมติเอาเมาส์ไปทางซ้ายนี้เนี่ยก็กด scroll เมาส์เลื่อนลงได้นะผมมันจะเนี่ยทำงานได้ดีมากๆเนี่ยมันดูแบบตามเมาส์ไปเป๊ะยิ่งถ้าเรามีหลายหน้าจอแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าใช้งานสะดวกมากๆนะ ฟีเจอร์ที่ หก นะผมตัว File Locksmith นะครับจะเป็นการเช็คว่าไฟล์ที่เราเลือกอยู่ตอนนี้เนี่ยมีโปรแกรมไหนกำลังเปิดใช้งานอยู่หรือเปล่านะครับผมนี่มันยกตัวอย่างให้ดูนะเพื่อให้เห็นภาพนะครับเช่นไอ้บอลเปิดคลิปนี้อยู่นะผมด้วยโปรแกรม วี แอล ซี นะครับเวลาเราจะลบอะไรเนี่ยมันจะลบไม่ได้เนาะเนี่ยเพราะว่ามีมันทำงานอยู่ซึ่งเราจะเช็คได้ไงว่าไฟล์นี้เนี่ยโปรแกรมไหนมันเปิดอยู่นะครับผมสมมติไม่รู้นะก็สามารถเช็คได้นะครับโดยการคลิกขวาที่ตัววิดีโออันนี้นะครับผม Show More Option แล้วก็เลือกตรงรูปไอคอน File Locksmith นะครับนี่เลย มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับว่าไฟล์ตัวนี้เนี่ยมีอะไรใช้งานอยู่นะผมอันนี้ก็จะขึ้นเลยนะว่า วี แอล ซี กำลังใช้งานอยู่นั่นเองนะผมก็สามารถกด End Task ไปได้ด้วยนะให้มันปิดการทำงานนะครับเดี๋ยวบอลลองกดปิดดูปึ๊บนี่เลยนะผมตัว วี แอล ซี ด้านล่างตรงนี้ก็หายไปนะ ฟีเจอร์ที่ เจ็ด นะครับ ตัว File Explorer Add-on นี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่มพวกสกุลไฟล์ที่ Windows เดิมๆ มันมองไม่เห็นหรือว่าอ่านไม่ได้นะครับ เช่นที่ใช้ใช้บ่อยๆเนี่ยจะเป็นตัว .svg นะผมเป็นไฟล์รูปภาพนะ ซึ่งถ้าเราเปิดตัวนี้ไปแล้วเนี่ยก็จะสามารถดูรูปภาพที่เป็น .svg ได้ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ถัดมาตัวฟีเจอร์ที่ แปดนะผมขอข้ามมาตัว Image Resizer เลยนะครับ อันนี้คือจะเป็นฟีเจอร์ในการย่อขนาดรูปภาพนะผมแบบง่ายๆนะผมเราสามารถ setting ได้ว่าจะย่อเป็นขนาดเท่าไหร่ preset แบบไหนผมโหเลือกได้เยอะแยะมากมายนะ สามารถเปลี่ยนสกุลไฟล์ได้ด้วยผมจะเป็น JPEG พี เอ็น จี บี เอ็ม พี อย่างนี้อยู่ที่เราเลือกเลยนะครับ เดิมๆเนี่ยมันจะให้เป็น JPEG นะครับ แล้วก็การตั้งค่าต่างๆก็ประมาณนี้นะให้บอลยกตัวอย่างให้ดูนะครับ สมมุติถ้าเราอยากจะย่อรูปไฟล์นี้นะผมก็ทำการคลิกขวานะครับ แล้วก็กด Resize Picture ตรงนี้ได้เลยนะปึ๊บซึ่งเดิมๆเนี่ยตัว Windows ไม่มีมาให้นะครับ เนี่ยจะเอาไฟล์เป็นขนาดเท่าไหร่นะครับผมเอาเป็นขนาด small medium large หรือว่า custom ที่เรากำหนดไว้ตอนในโปรแกรม PowerToys นะอ่ะสมมติอันนี้ขนาด small นะครับผมกด resize ไปเลยครับปึ๊บนี่เลยก็ได้ไฟล์ขนาดเล็กมาแล้วนะ เทียบกับรูปเดิมนะครับผมอันนี้จะเป็นรูปใหญ่เบิ่มเทิมเลยนั่นเองนี่ฟีเจอร์ที่ เก้า นะผม Keyboard Manager นะครับ อันนี้คืออันนี้มันก็ชอบมากเหมือนกันนะครับ มันคือการมาโครคีย์บอร์ดดีๆ นี่เองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับ ก็คือการ remap key หรือว่าเปลี่ยนปุ่มตัว shortcut อะไรต่างๆเนี่ย คือเราสามารถเปลี่ยนปุ่มบนคีย์บอร์ดเป็นฟังก์ชันอื่นๆได้นะครับผมนี่บอลยกตัวอย่างให้ดูนะ เช่นนะครับผมตัวปุ่ม เอฟ เก้า นะผมไอ้บอลก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ ปุ่ม เอฟ เก้า เนี่ยจะให้เปลี่ยนเป็นอันไหนนะผม to send นะครับเลือกให้เป็นเลข หนึ่ง เลข สอง เลข สาม เลข สี่ เลข ห้า ได้หมดเลยนะครับ หรือว่านะผมจะให้ปุ่ม เอฟ เก้า เนี่ยเท่ากับปุ่ม Ctrl C ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ กด select ตรงนี้แล้วกด Ctrl C ได้เลยนะครับผม เท่ากับว่าเรากด เอฟ เก้า เนี่ยเท่ากับกด Ctrl C นั่นเอง ฟีเจอร์ที่ สิบ นะผมตัว Mouse Utility นะครับจะเป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับเมาส์ต่างๆนะครับซึ่งลูกเล่นมันค่อนข้างเยอะแล้วก็ค่อนข้าง advanced นะครับส่วนตัวเนี่ย เอ็นบอลใช้แค่เฉพาะตัว Enable Find My Mouse นะผมเวลาต่อหลายๆหน้าจอแล้วหาเมาส์ไม่เจอเนี่ยกด Ctrl สอง ทีนะผมก็จะเจอตัวเมาส์เลยนะ สมมุติว่าเมาส์อยู่ที่มุมบนขวาตรงนี้นะครับผมเอ็นบอลมองไม่เห็นนะ จะหาเมาส์หายังไงหาไม่เจอเลย กด Ctrl สอง ทีปึ๊บปึ๊บนี่เลยมันก็จะไฮไลท์ตรงที่เมาส์อยู่ให้นะ ฟีเจอร์ที่ สิบเอ็ด นะผมตัว Mouse Without Border นะครับจะเป็นการใช้เมาส์ตัวเดียวกับคอมหลาย ๆ เครื่องแบบไร้สายนะผมเชื่อมต่อกันนะ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยตัว Mouse Without Border นี้เนี่ยเอ็นบอลเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะผมมันจะคล้าย ๆ กันนะครับแล้วก็สามารถทำผ่านตัว PowerToys ตัวนี้ได้ด้วยนั่นเองนะ ขอข้ามไปเลย ไปดูที่ฟีเจอร์ สิบสอง นะผมตัว Paste as Plain Text นะครับจะเป็นการก๊อปข้อความแบบล้วนๆเลยนะ โดยที่ไม่เอาตัว format ไม่เอาสีอะไรมานะครับอันนี้เขายกตัวอย่างให้ดูนะครับผมตัว Paste Unformat Text นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะคล้ายๆกับการกด Ctrl Shift V นะผมแต่ถ้าตัวโปรแกรมไหนไม่รองรับเนี่ยก็ต้องใช้ตัว PowerToys แบบนี้แหละ เพื่อที่จะให้มันก๊อปเฉพาะข้อความได้ อันนี้คือเขา setting เป็นปุ่ม Windows Control Alternate V นะอาจจะดูกดยากนิดหนึ่งนะครับผมก็แก้ให้เป็นตัว Control Shift V ก็ได้เช่นกันนะผมเพื่อแบบจะได้ใช้งานง่ายๆนะ ฟีเจอร์ที่ สิบสามนะผมตัว Peek นะครับ อันนี้เนี่ยไอ้มอนก็ชอบมากเหมือนกันนะผมมันจะคล้ายๆกับบน Mac นะครับที่กด Space Bar ดูไฟล์แบบ Fast Preview นะครับผมยกตัวอย่างให้ดูนะ เดิมๆของ Windows เนี่ยคือจะกดปุ่ม Control Space Bar นะครับอ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะ เช่นตัววิดีโอนี้แล้วกันนะผมกด Control Space Bar ปึ๊บนี่เลยมันจะเด้งดูแบบเร็วๆนั่นเองนะอืมมีเสียงไหมอ่ะเสียงก็มาด้วยนะครับผมหรือว่าจะดูรูปภาพนะครับเนี่ยถ้าคลิกอย่างเงี้ยมันช้าเนาะถ้าอยากอยากดูเร็วๆนะผมกด Control Space Bar ปึ๊บเด้งขึ้นมาเลยนะครับปึ๊บนี่ปึ๊บเร็วมาก ประมาณนี้ ฟีเจอร์ที่ สิบสี่ นะผม PowerRename นะครับจะเป็นการเปลี่ยนชื่อไฟล์หลาย ๆ ไฟล์พร้อมกันนะครับผมยกตัวอย่างเช่นไฟล์ใน Screenshot นะอ่ะสมมติเอมอนอยากเปลี่ยนชื่อไฟล์ทั้งหมดนี้เลยนะผมที่คุมไว้นะ คลิกขวานะครับผมแล้วก็เลือกตัว PowerRename นะครับตรงนี้นะด้านล่างคลิกเข้าไปปึ๊บนี่เลยนะผมจะเปลี่ยนชื่อไฟล์นะครับ เช่นเปลี่ยนคำว่า pic ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยเป็นอย่างอื่นอ่ะเช่น pic เป็นรูปอ่ะอย่างนี้นะผมก็จะมีตัวอย่างให้ดูนะผมก่อนเปลี่ยนกับหลังเปลี่ยนนะครับ พอเราเลือกแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็กด apply ได้เลยปึ๊บเนี่ยตรงเดิมๆตรงนี้นะผมจากที่มันเป็น pic ก็กลายเป็นรูปแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าจริงๆแล้วมันมีฟีเจอร์ย่อยๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเปลี่ยนทั้งสกุลไฟล์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนแค่ชื่ออย่างเดียวก็ได้เช่นกัน เลือกตัวเล็กตัวใหญ่ format ต่างๆนี่คือลูกเล่นมันเยอะจริงๆนะครับผมเนี่ยมันมีลูกเล่นแบบอีกเยอะแยะมากมายในนี้มันขอบอกแค่คร่าวๆก็พอนะฟีเจอร์ที่ สิบห้า นะผมตัว PowerToys Run นะครับผมอันนี้มันจะคล้ายๆกับตัว Spotlight ของ MacBook นะครับผมกด Alternate Space ปึ๊บนี่เลยจะเป็นการค้นหาไฟล์ต่างๆ ที่อยู่ในตัวเครื่องนี้นะครับผมเช่นไอ้บอลอยากจะหาคลิป Microsoft นะผมที่เพิ่งทำไปนะอะลองพิมพ์ดู Microsoft วี สาม อ่ะนี่เลยนะครับผมก็จะเด้งขึ้นมาแบบเร็วๆนั่นเองนะผมรวมถึงเราสามารถใช้ฟีเจอร์เพิ่มเติมนะผมกดคำถาม สอง ตัวนะผมเพื่อ search บนเว็บไซต์นะครับ search หาอะไรดี คอมคร้าบ แล้วกันปึ๊บแล้ว Enter ไปนะครับมันก็จะเด้งขึ้นมานะผ่านตัว Google นะผมว่าค้นหาตัว คอมคร้าบ แบบนี้นะครับง่ายๆนะโดยเรานะผมสามารถตั้งค่าต่างๆ ด้านล่างได้อีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะเนี่ยโอ้โหลูกเล่นมันเยอะจริงๆนะผมพูดวันนี้ก็ไม่หมดอ่ะข้ามมาที่ฟีเจอร์ สิบหก นะครับผมตัว Screen Ruler นะครับจะเป็นการวัดขนาดพิกเซลที่เราเลือกไว้นะครับผมว่ามันมีขนาดเท่าไหร่นะครับผมโดยการกดปุ่ม Windows Shift M นะครับเดี๋ยวไอ้บอลยกตัวอย่างให้ดูนะผมเช่น ตัวภาพปกตรงนี้เนี่ยมันมีขนาดเท่าไหร่นะก็กดปุ่ม Windows Shift M ไปเลยปึ๊บอ่ะแล้วก็เลือกอันแรกนะครับผมแล้วก็เช็คดูนะว่าขนาดตัว thumbnail ตรงนี้เนี่ยมันขนาดเท่าไหร่นะผมก็ประมาณ ห้าร้อยสิบสามคูณสองร้อยเก้าสิบสี่ ประมาณนี้ครับผมคือไว้ดูแบบกะคร่าวๆได้นะ ฟีเจอร์ที่ สิบเจ็ด นะผมตัว Shortcut Guide นะครับ อันนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะ เป็นการโชว์พวกปุ่มลัดต่างๆนะผมของตัวปุ่ม Windows นะครับ กดปุ่ม Windows Shift Slash นะก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะผมว่ากดปุ่ม Windows A Windows D Windows E นี่เนี่ยหมายความว่าอะไร กดเช่นกดปุ่ม Windows D เนี่ยเพื่อ Hide หรือว่า Show Desktop นะครับผมอ่ะ Windows D ปึ๊บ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 ประมาณนี้นั่นเอง ฟีเจอร์ที่ สิบแปด นะครับ ตัว Text Extractor นะครับ อันนี้มันก็ชอบมากเหมือนกันนะครับ จะเป็นการแคปภาพเพื่อ Copy ข้อความมันออกมานะผม โดยฟีเจอร์นี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าใช้ได้เฉพาะภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ โดยการกดปุ่ม Windows Shift T ปึ๊บเดี๋ยวมายกตัวอย่างให้ดูนะผม เช่น เอาข้อความตรงนี้แล้วกันนะ นี่เลยนะครับปึ๊บ อ่ะ แล้วก็ไปคลิกตรงที่เราต้องการจะวางข้อความนะครับผม อ่ะอันนี้ลองวางตรงแท็บ address bar นะผม Ctrl V ไปเลยนะ นี่แล้วผมก็จะมาตามนี้เป๊ะๆนั่นเอง ซึ่งถ้ามันใช้ภาษาไทยได้นี้เนี่ยมันจะดีมากๆเลยนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันผมสำหรับฟีเจอร์หลักๆของตัวโปรแกรม PowerToys นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีอีกฟีเจอร์เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมแล้วก็สามารถตั้งค่าได้ละเอียดมากๆนะผมยังไงใครที่สนใจเนี่ยก็ลองไปหาดาวน์โหลดมาติดตั้งแล้วก็มาลองเล่นกันดูได้นะ บอกเลยว่ามันเป็นโปรแกรมสารพัดประโยชน์จริงๆอันนี้บอลเนี่ยถูกใจชอบมากๆแล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะครับผมมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไง อยากจะให้บอลแนะนำทิปทริคอะไรเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เองแอดมินบอลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และช่องคอมคร้าบกันด้วยนะครับ